นายจ้างลดค่าจ้าง ปรับลดตำแหน่ง ไม่ทำตามสัญญาจ้างผิดกฎหมายนะคะ แต่ถ้าลูกจ้างไม่ได้คัดค้านตั้งแต่แรก จะมีผลทางกฎหมายยังไง นายจ้างเขาได้มีการตกลงว่าจะให้เงินเดือนกันที่ 190,000 และอยู่ดีๆ ก็จ่ายเงินเดือนให้แค่แสนเดียวนะคะ จะมีรถยนต์ประจำตำแหน่งให้พร้อมกับคนขับ แต่ก็ไม่ได้มีรถยนต์แล้วก็ไม่ได้มีคนขับให้นะคะ และเขาก็ได้ทำงานด้วยกันมาตลอด โดยลูกจ้างคนนี้ก็ไม่ได้คัดค้านหรือโต้แย้งใด ๆ นะ และเมื่อลูกจ้างคนนี้ถูกเลิกจ้าง เขาก็ได้ไปเรียกร้องเงินจากการที่ได้รับค่าจ้างไม่ครบ 300 กว่าล้านบาทศาลฎีกาก็ได้มองเห็นว่า แม้ว่าลูกจ้างจะมีการตกลงเงินค่าจ้างกันที่190,000และนายจ้างเขาจ่ายไม่ครบ ลูกจ้างไม่ได้มีการโต้แย้งคัดค้านใดๆเลยนะ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเราไม่ยินยอมเราจะต้องโต้แย้งกับทางนายจ้างตั้งแต่แรก ลูกจ้างคนนี้เขาไม่ทำไงคะกลายเป็นว่ายินยอมไปโดยปริยาย การที่เขาไปเรียกเงินคืนก็ไม่ได้